บทเรียนที่หก อ่าอริ บทเรียนที่หก ความมุ่งมั่นตั้งใจตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะว่าจะกระทำอะไร บุคคลนี้นะก็คือเขามีความ ตั้งมั่นตั้งใจว่าเขาจะมาขอโอกาส จะมาหาหรือเจรจากับบุคคลที่ เคยเดินออกไปจากชีวิตของเขานะที่เขาทำให้เสียความรู้สึก ที่บุคคลนี้นะทุ่มเททุกสิ่งอย่างให้เขานะทำทุกสิ่งอย่างให้เขาแต่เขาไม่เห็นค่า แล้วก็ทำให้บุคคลนี้เสียใจมาก แล้วก็บุคคลนี้ก็คือได้เดินออกไปจากชีวิตของเขาแล้ว อ่ะนะ แต่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่า นะเราจะทำอะไร เขาตัดสินใจไม่รู้ ตัดสินใจอยากจะ อยากจะกลับมาคืนดีนะนี่นะ เลือกแล้ว มุ่งมั่นตั้งใจเลือกแล้ว แต่บุคคล บุคคลนี้ก็คือ ไปแล้ว ในสิ่งที่เขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเขาจะเลือก บุคคลนี้แต่บุคคลนี้เหรอ ตอนนี้เหรอ มันสายไปซะแล้วเขาเดินออกไปแล้วเขาไปแล้วเนี่ยเขาไปแล้วเห็นไหม คนที่ทำให้เสียความรู้สึกมากมายนะเขาไปแล้ว นี่ไงคือ เขาเหนื่อย เขาไม่ไหวเขาเหนื่อยเขาเขา เขาเหนื่อยเขาขอไปอยู่คนเดียว ขอ ขอพักกันนะคือ ไม่อยากไม่อยากยุ่งกับใครคือไม่อยากไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ ขอไปพัก เยียวยารักษาแผลใจของเขาอะนะ <sighs> สมัยพลังงานไพ่ ฉันอ่านแล้วฉันอยากจะร้องไห้ รู้สึกว่าบุคคลนี้นะจะไม่สบายด้วยนะ จะไม่สบาย เนี่ย เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนเป็นหวัดเป็นไข้นะเนี่ยบุคคลนี้นะไม่สบายนะไม่รู้ไข้นะ อืม เดี๋ยวมีใครดูแลเขาไหมล่ะ <laughs> อาจจะเป็นไปได้ว่าบุคคลเนี้ย ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเพราะว่าตอนที่เขาไม่สบายใช่ไหมไม่มีใครดูแลเพราะว่ามีแต่บุคคลนี้ดูแลแต่พอตอนเนี้ยพอ ไม่สบายใช่ปะก็มานึกถึงบุคคลเนี้ยอืมนึกถึงบุคคลที่ เคยดูแล take care อันนะอืม เออตอนนี้ก็เลยแบบอยากจะ ก็ประมาณว่าอยากให้แบบ มีเหตุการณ์อะให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงหรือถ้าย้อนอดีตไปได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็อยากให้แบบ อยากย้อนกลับไปณจุดนั้นแล้วก็อยากให้ทุกสิ่งอย่างก็คือ ไปปรับปรุงแก้ไข สถานการณ์ให้มัน คือไปปรับปรุงแก้ไขควบคุมสถานการณ์ให้มัน ให้ไม่ไม่ให้มันเป็น เมื่อตอนที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยเออ คือไม่อยากให้มันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะคือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เออเออเออนั่นแหละถ้าย้อนเวลากลับไปได้คือให้ทุกสิ่งอย่างอยากให้แบบ คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่มันก็เป็นความคิด และสิ่งนี้ก็คือ มันจบไปแล้วนะ มันจะเอากลับคืนมามันก็ ความรู้สึกอ่ะมันเสียไปแล้วนะมันเอากลับคืนมาไม่ได้หรอกโดยเฉพาะ ความรู้สึกที่เป็นบุคคลในครอบครัวนะที่โดนกระทำนะ ใครก็แล้วแต่นะที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ถ้าคุณคิด ที่จะทำ ถ้ายังไม่ทำให้หยุด เพราะสิ่งที่คุณทำนะถ้าคุณคิดว่าคุณรักบุคคลในครอบครัวของคุณ หรือคุณแค่ต้องการที่จะประชด ขอให้คุณหยุด อย่าได้ทำอย่าได้ประพฤติ เพราะสิ่งที่คุณทำไปนั้น คุณไม่รู้หรอกว่า อ่ะ บางครั้งในอดีต บุคคลในครอบครัวก็อาจจะร้องไห้ งอนง้อขอให้คุณนะอย่าทิ้งเขาไปอย่าได้ทำแบบนี้อีกเพราะความรักที่มีต่อคุณ แต่ความรัก ที่มันไม่ซื่อสัตย์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณไม่รู้หรอกว่า วันใดวันหนึ่ง บุคคลนั้นจะเอากรรไกร มาตัดเชือก ที่อยู่กับแขนกับคุณใช่ไหมตัดทิ้งไปตอนไหนคุณไม่รู้หรอก และเมื่อคุณหันมาอีกทีสิ่งเหล่านั้นก็จะ ไม่อยู่กับคุณแล้ว ก็เป็นได้ นะ งั้นเพราะฉะนั้นก็ให้คิดนะ ว่าสิ่งที่บุคคลนั้นน่ะกระทำลงไปก็คือเพราะรัก อย่าได้พยายามไปดึงบุคคลที่สองที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสัมภเวสีเพเรร่อน เข้ามาในชีวิตของคุณเพราะบางคนที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอบุคคลที่ ไม่มีพิษ ร้าย กับคุณหรือกับบุคคลในครอบครัวแต่ถ้าวันวันใดวันหนึ่งไม่แน่คุณอาจจะไปเจอบุคคลใหม่ ที่ทรง ที่มีพิษสงร้ายแรงอสรพิษร้ายแรง คุณแค่คิดว่าโอ๊ยแค่แบบเล่นๆขำๆอะไรเงี้ยนะแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเพราะแต่ละบุคคล นิสัยสันดานไม่ได้เหมือนกัน และคุณก็จะได้รู้ว่า หายนะอาจจะรอคุณอยู่ก็เป็นได้นะ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะ ควบคุมอะไรไม่ได้ทั้งนั้น คุณคิดว่าคุณควบคุมได้ จัดการได้กับสถานการณ์ แต่ คุณไม่รู้หรอก คุณไม่ใช่ผู้วิเศษ คุณแค่เป็นบุคคลที่ใครคนหนึ่งในครอบครัว หรือใครบุคคลหนึ่งที่รักคุณมาก ยอมทำทุกอย่าง ยอมคุณทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ในชีวิต แต่ถ้าเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า บุคคลอ่ะบางคนก็อาจจะแค่ครั้งเดียวก็จบ บางคนก็ ให้โอกาสแล้วโอกาสเล่า เราไม่รู้นะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณไปเจออสรพิษ ที่มันมีพิษร้ายแรง พิษส่งมาก กับตัวคุณและ และเมื่อคุณไม่ให้เกียรติบุคคลในครอบครัวของคุณ บุคคลอื่นที่คุณดึงเข้ามา ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เกียรติบุคคลในครอบครัวของคุณ สิ่งนั้นก็อาจจะส่งผลให้เกิดความร้ายแรงขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ ข่าวก็มีให้ดูนะ เยอะแยะนะ ก็คิดเอาเองแล้วกันนะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คุณไม่รู้หรอก พิษรักแรงหึง มันทำให้ผู้คนทำอะไรได้มากมายเยอะแยะ ต่างๆนานา บางคนอาจไม่เคยประสบ คิดแค่ว่าขำๆเล่นๆ สนุก เมื่อวันใดวันหนึ่ง คุณเจออสรพิษ คุณเจอบุคคลที่ ไม่คาดคิด นั่นแหละคือจุดบอดจุดจบในชีวิตของคุณ และหายนะก็ เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ก็ เราก็พูดไปตามความเป็นจริงนะ บนโลกใบนี้นะ หรือคุณว่าไม่จริง เถียงได้ไม่เป็นไร